ต้องเปลี่ยนรถนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นในเรื่องรถ ผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่า รถยนต์ถ้าคนเป็นรถ ที่เจอความร้อนในระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาขึ้นไปนะครับ เครื่องยนต์นั้นถ้าคนเป็นมวยไม่มีใครอยากใช้หรอกครับ เพราะว่านอกจากโอลิงทุกตัวมันกรอบนะครับ ซีลทุกตัวมันกรอบนะครับ และรวมทั้งอลูมิเนียมนะครับ ลูกสูบต่างๆ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเป็นจอมยุทธก็จะเปลี่ยนเครื่องหรือเปลี่ยนรถไปเลยนะครับ การซ่อมนั้น แน่นอนซ่อมได้ก็ใช้ได้ไม่นานนะครับ ก็จะซ่อมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ หลายๆท่านเจอปัญหานี้นะครับ ก็จะตีวนถ้ารถคันนั้นมีแก๊สนะครับ ก็จะตีวนมาหาแก๊สทันทีนะครับ ว่าแก๊สทำลายเครื่องยนต์นั้นให้เกิดการพังนะครับ จริงๆแล้ว ความร้อนที่เราใช้ทุกวันส่วนใหญ่นะครับ ก็ <coughs> ไม่เคยขึ้นเลย อยู่ดีๆขึ้นอย่างเฉียบพลันนะครับ ผู้ต้องหานั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องฝากเรียนนะครับว่า ทรัพยากร ที่เกี่ยวกับ ลดความร้อนนั้นนะครับ หรือเกี่ยวกับน้ำนั้นนะครับ ก็จะมี สามส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกนั้นก็คือ storage นะครับ storage ก็คือมีสองฝั่งนะครับ คือฝั่งระบายคือด้านหม้อน้ำกับฝั่งเครื่องยนต์ ที่ผลิตความร้อนแล้วจ่ายไปสู่หม้อน้ำนะครับ นั่นคือทรัพยากรตัวที่หนึ่งนะครับ ทรัพยากรตัวที่สองก็คือ ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำเป็นตัวขับเคลื่อนน้ำที่จะให้ฝั่งร้อนไปหาฝั่งเย็นนะครับ และก็ทรัพยากรตัวที่สามก็คือวาล์วน้ำ วาล์วน้ำนั้นก็ทำหน้าที่ในการ เป็นประตูเปิดนะครับ และปิดนะครับ ปิดเมื่อใดนะครับ ปิดเมื่ออุณหภูมิไม่ถึง จุดที่ต้องการของอุณหภูมิของเทอร์โมสตัทตัวนั้นจะเปิดให้น้ำยอมไหลผ่านนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้รถที่เสียนะครับ ก็เสียจากวาล์วน้ำซะส่วนใหญ่นะครับ วาล์วน้ำปิด แล้วใช้เป็นนานๆเกิดเป็นสนิมนะครับ เปิดเป็นสนิมก็ ผมไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นแสนถึงเป็นสนิมนะครับ เป็นหมื่นก็เป็นสนิมได้นะครับ หรือว่าล็อกได้นะครับ เมื่อล็อกปั๊บนะครับ ก็จะทำให้น้ำไม่วนนะครับ ก็จะทำให้ห้องร้อนก็อยู่กับห้องร้อนไม่วิ่งไปห้องเย็นนะครับ ก็จะทำให้ปั๊มน้ำหมุนเท่าไหร่ก็น้ำไม่ยอมไหลผ่านนะครับ ก็จะทำให้เครื่องยนต์นั้น พังแบบเฉียบพลันได้นะครับ และก็ ในเรื่องของน้ำนั้น ถ้าวาล์วน้ำไม่ตันนะครับ ก็เกิดการหม้อน้ำรั่วนะครับ หม้อน้ำรั่วท่อยางแตกหนูกัดท่อยางนะครับ หรือว่าฝา หม้อน้ำนั้น เปิดแล้วลืมปิด หรือว่า ซีลยาง ฝาหม้อน้ำนั้น เกิดการรั่วนะครับ ก็จะเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ก็จะเจอปัญหานี้อยู่บ่อยครั้งมากนะครับ เพราะว่า ลูกค้าทุกคน ก็จะฟังตามการ complain ของศูนย์รถ ศูนย์รถ ทุกศูนย์นะครับ เมื่อเห็นรถติดแก๊สนะครับก็จะกล่าวหาทันทีนะครับ หรือกล่าวหาแบบพล่อยๆนะครับ ก็จะกล่าวหาว่าอ๋อคุณคุณไปติดแก๊สมาก็เลยพังนะครับ ลูกค้าก็ยังคิดก้ำก้ำกึ่งกึ่งพอได้ยินคำนี้ปั๊บ เล่นงาน เอ็น จี วี Development ทันทีนะครับ ก็ต้องฝากเรียนนะครับถ้าจะเล่นงาน เอ็น จี วี Development นะครับห้ามลื้อนะครับ ถ้าศูนย์จะกล่าวหานะครับให้ออกเอกสารนะครับ ออกเอกสารมาเลยนะครับว่ารถคันนี้พังเพราะติดตั้งก๊าซนะครับ เอ็น จี วี Development นะครับจำเป็นต้องขอความเป็นธรรมนะครับสำหรับ ลูกค้า เอ็น จี วี Development นะครับว่าการพังนั้นต้องมีเหตุและผลนะครับไม่ใช่ ไปถูกศูนย์รถคอมเมนต์ว่าอย่างนั้น นะครับผมถือว่า ผมมี คดีความกันเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับผมเองก็ชนะทุกครั้งนะครับเพราะว่า เราต้องต่อสู้กันการกล่าวหากันแบบพล่อยๆนั้นนะครับโยนความผิดโยนภาระนั้นผมถือว่าไม่มีความเป็นธรรมนะครับ ส่วนรถนั้นนะครับความ เหี้ยหรือความเลวนั้นนะครับมีอยู่มากมายนะครับเช่น รถ ลูกค้า นำรถไปติดตั้งเครื่องเสียง ส่วนรถบอกว่าหมดประกัน ผมว่าเป็นความเลวและ เหี้ยด้วยนะครับ เพราะว่าการไปติดเครื่องเสียงนั้นนะครับผลกระทบนั้นแน่นอนครับมาจากแหล่งจ่ายก็คือแบตเตอรี่นะครับ ส่วนใหญ่คนที่ติดตั้งเครื่องเสียงปัจจุบันนี้ก็เอาแหล่งจ่ายจากแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ ฉะนั้นแล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือน่าจะเกิดขึ้นจากแบตเตอรี่ถ้าจะหมดประกันนะครับแต่ศูนย์รถบอกว่ารถคันนี้หมดประกัน เครื่องยนต์ก็หมดประกัน จะเรียกว่าเร็วหรือเรียกว่าเหี้ยดีครับ
<chuckles> ทั้งสองอย่างรวมกัน ครับ
นะครับคนที่ไปใส่แม็กนะครับเขาบอกว่ารถคันนี้หมดประกันนะครับ ถ้าลูกปืนล้อบอกว่าหมดประกันก็พอฟังใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
พอฟังใช่ไหมครับ
ครับแต่ถ้ามาบอกเครื่องไม่น่าจะไม่ได้
เออเออบอกว่ารถคันนี้หมดประกัน
เออครับ
เร็วไหมครับ
ครับ
ทั้งเร็วทั้งเหี้ยใช่ไหมครับ
อืม
<laughs> นะครับ ก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการติดตั้งแก๊สนั้น ถือว่าโดนข้อหารุนแรงนะครับติดตั้งแก๊ส ลูกค้าก็ก้ำกั้งมึงกึ่งอยู่แล้วนะครับว่ามันจะเกิดจากแก๊สหรือเปล่าไปเจอแรงหนุนจากศูนย์รถ เอ็น จี วี Development แทบจะอยู่ไม่ได้
อืม
<laughs> นะครับเกิดขึ้นทุกวันนะครับ ก็ต้องขอความเป็นธรรมนะครับเราติดตั้งแก๊สไปแล้วก็ทำให้ท่านประหยัดไป ต่างกันพอจะบอกได้ไหมครับว่าราวฟ้ากับดินราวฟ้ากับเหว
อืมเยอะเลยครับฟ้ากับดิน <chuckles> ไม่ได้เลย
<laughs> นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
ครับอืม
ดอกเบี้ยร้อยละสองร้อยนะครับฝากท่าน ไปลองคิดและคำนวณดูนะครับเชียงรายที่โกโก้แมนบอกนั้นนะครับ ผมบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่า ทุกท่านทุกรายนะครับ ถ้าติดตั้งการ์ด เอ็น จี วี Development ไปแล้วนะครับ ไม่สามารถทำได้เหมือน Google Man นะครับ สองหนึ่งครับ วางมาแสนหนึ่งผมวางให้สองแสนครับ มาพิสูจน์กัน
ครับแต่ผมพิ
เข้าหุ้นด้วยไหมครับ
พิพิสูจน์แล้ว
เข้าเข้าเข้าหุ้นด้วยไหมครับ
<laughs>
<laughs> ครับ ก็ฝากถึงนะครับ เราคิดกันเพื่อสร้างสรรค์นะครับ สวัสดีครับ